สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมากำจัดศัตรูพืชตัวร้ายเลยนะคะ ที่หลายๆคนกำลังเจอมากเลยนะตอนนี้นะคะ นั่นก็คือไรแดงนั่นเอง หลายๆสวนนะคะ โดนไรแดงบุกเนี่ยทำต้นไม้เสียหายไปเยอะเลยนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองนะ เพราะว่าก็เดินตรวจดูต้นไม้ของเราทุกวันนะคะ และวันนี้ก็แจ็คพอตเลย ไปเจอโอ้โหไรแดงนะคะ กลุ่มมหึมาเลยกำลังบุกต้นไม้เราค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีวิธีที่จะมากำจัดเจ้าไรแดงด้วยนะคะ หลังจากที่เราหาข้อมูลเยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ต YouTube เอ่ยนะคะ หรือว่าในกลุ่มไม้ใบด่างนะคะ กลุ่มโคโลคาเซียอโลคาเซียต่างๆเนี่ยก็มีพี่ๆหลายคนนะคะ ที่เขาเจอปัญหานี้แล้วเขาก็มาแนะแนววิธีแก้ไขนะคะ หลักๆเลยถ้าใช้เป็นสารเคมีนะคะ ก็จะมีพวกที่จำได้เลยนะ นั่นก็คือออทุสนะคะ หรือว่าก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ยากำจัดพวกเพลี้ยพวกไรแดงเนี่ยอื่นๆอีกเยอะเลย เดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะคะ ก็สามารถหาเลือกซื้อเลือกใช้มาใช้กันได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่มีออทูสหรือว่าไม่มียาตัวอื่นนะคะ แต่ว่ามีวิธีง่ายๆนะคะ ที่สามารถทำได้เลย โดยใช้วัสดุนะคะ จากในบ้านของเรา สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลย ฟอกกี้ค่ะ ฟอกกี้นะคะ ที่ฉีดที่มันจะออกเป็นฝอยๆ เป็นสเปรย์ได้นะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะทุกคน น้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็นำ เอาน้ำใส่ในฟอกกี้นะคะ แล้วก็หยอดน้ำยาล้างจานลงไป ซึ่งปริมาณทุกคนก็กะเอาก็ได้นะคะ อย่างสมมติขวดนี้ของเราเนี่ยขนาด 1 ลิตรนะคะ เราใส่น้ำไป 1 ลิตรเนี่ย เราก็ใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ประมาณ 2-3 หยดเนาะ แล้วก็เขย่าเขย่านะคะ เขย่าเขย่าให้เกิดฟองนะคะ ก็จะเป็นฟองแบบนี้เลย นี่แหละค่ะ ใช้ 2 อย่างนี้นะคะ ก็คือมีฟอกกี้น้ำแล้วก็น้ำยาล้างจานนะ แล้วก็สิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่เลยเราเพิ่มสำลีมาด้วยนะคะ ใครจะใช้เป็นสำลีหรือว่าแปรงนุ่มๆอ่อนๆก็ได้นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะเช็ดเอาเจ้าตัวไรแดงเนี่ยออกมาค่ะ เมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปสำรวจเจ้าไรแดงกันเลยค่ะ อันนี้คือเราเดินไปเจอกับต้นชวนชมนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าในโรงนี้จะมีหรือเปล่านะ เรายังไม่ได้ดู แต่ว่าที่เคยตรวจดูก็เหมือนเจอไปครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่โชคดีที่เจอในปริมาณที่ไม่เยอะก็เลยใช้มือบี้ออกไปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไปเจอกับต้นชวนชมเยอะมากๆ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเราจะให้ทุกคนดูใกล้ๆเลย เห็นไหมคะ เนี่ยที่เป็นเม็ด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 แบบนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ยแหละที่เป็นเม็ดเม็ดแบบนี้นะคะ มันคือไรแดงทั้งนั้นเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมที่มันหลุดติดมือเรามา เดี๋ยว ชึบนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมเห็นมันเดินกันไหม นี่แหละตัวร้ายเลยนะคะ คือพวกไรแดงเนี่ยมันจะชอบมาในช่วงที่แบบว่าฝนทิ้งช่วงนะคะ ช่วงที่มีความชื้นสัมผัสต่ำเนี่ย ก็คือช่วงที่ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างแบบนี้นี่แหละ มันจะมากันเป็นขโยงเลยเนี่ยทุกคน เห็นไหม คือถ้าต้นไม้ที่ปลูกกลางแจ้งเนี่ยมันก็จะดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีธรรมชาติเนี่ยเขาจะทำลายโดยอัตโนมัติ ก็คือมันจะมีพวกฝนพวกอะไรเนี่ยตกมาแรงๆ พวกนี้ก็จะถูกชะล้างออกไป แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในร่มนะคะ ต้นไม้ในร่ม ต้นไม้ในโรงเรือนเนี่ยจะเจอพวกไรแดงนี่บุกเยอะ แล้วทุกคนเห็นไหม มันจะมีใยๆแบบนี้ การสร้างใยแบบนี้นะคะ มันก็สร้างเพื่อป้องกันตัวเองนั่นแหละ เอาไว้ทั้งวางไข่นะคะ แล้วก็เอาไว้ทั้งหลบแดดหลบลมหลบฝนด้วย โอ้โห ทุกคนดูมันเดินดิ เห็นไหม และที่สำคัญพวกไรแดงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีความชื่นชอบอะไรนะคะ กับพวกอะโลคาเซีย ไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษนะคะ หรือว่าที่เราเจอวันนั้นเนี่ย ก็จะเป็นในกลุ่มของ บอนเสือพาน เสือพานก็เจอนะคะ โดนไรแดงบุกเหมือนกัน มันจะชอบไม้ใบประเภทนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็มาเจอกับที่ต้นชวนชม เนี่ยดูเลยเพียบมาก แล้วมีทุกต้นนะคะทุกต้นในนี้คือมีไรแดงหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา กำจัดไรแดงกันค่ะ วิธีก็คือนำน้ำนะคะ ที่ผสมน้ำยาล้างจานของเราเมื่อกี้เนี่ยแหละ นะ ฉีดพ่นลงไปนะคะ ที่บริเวณที่เขาอยู่เลย นี่เลย บริเวณที่ไรแดงอยู่เนี่ยนะคะ ฉีดพ่นลงไปเลยนะคะ ทั้งหน้าใบแล้วก็หลังใบเลยนะ เพราะว่าพวกนี้มันเกาะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะหน้าใบหลังใบมันก็เกาะเต็มหมดเลยนะ เนี่ยฉีดให้หมดเลยนะคะ น้ำยา ล้างจานนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกพวกสารจับใบเป็นสารจับใบนะคะ เวลาเราฉีดลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้พวกไรแดงพวกนี้หรือว่าพวกเพลี้ยอื่นๆนะคะ เหมือนไป อุดระบบหายใจของเขาอะ โอ้ย เยอะมากนะทุกคน คือเจ้าพวกนี้นะคะ มันกระจายไปได้ตามสายลมเลยนะ ยิ่งถ้าลมพัดแรงๆ มันก็จะปลิวไปเกาะตามต้นไม้ใบไม้นะคะ แล้วก็ไปทำลายต้นไม้ใบไม้ของเราเนี่ยเยอะเลย ก็คือวิธีการ กินของพวกนี้ก็คือมันจะใช้วิธีการดูดน้ำเลี้ยงค่ะ ดูดน้ำเลี้ยงจากใบอ่ะ คือถ้าเราเดินตรวจต้นไม้แล้วเราสังเกตเห็นว่าใบไม้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอาการแปลกๆ มันเหลืองๆขาวๆแปลกๆ เป็นจุดๆอะไรแบบนี้นะคะ ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าอาจจะโดนไรแดงบุกเนาะ ทีนี้พอเรา ฉีดสเปรย์น้ำยาล้างจานลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้เนี่ยทิชชู่เนี่ยนะคะ เช็ดเลย ลูดพวกมันขึ้นมา ลูดพวกมันขึ้นมานะคะ นี่มีติดทั้งมือนะบี้ได้เลยนะคะจะว่าใจร้ายก็ช่างเหอะบี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ มันจะติดมาแบบนี้เลยให้เราเช็ดให้หมดเลยนะคะ คือมันจะมีขนาดตัวที่เล็กมากๆนะทุกคน แล้วเวลาเราบี้อ่ะ ก็สมชื่อนะคะสมชื่อไรแดงเวลาเราบี้มันก็จะเป็นแบบ แตกเป็นสีแดงเลยนะคะ นี่เราก็ทำแบบนี้เนาะ บี้เลยค่ะ บี้เลย แล้วแนะนำนะคะถ้าต้นไม้ต้นไหนที่เราเจอว่ามีไรแดงบุกเยอะๆนะคะให้รีบนำต้นไม้ต้นนั้นนะแยกออกไปไว้ข้างนอกเลยนะคือแยกไปไว้ให้ห่างไกลเพื่อนๆเลยนะคะให้ห่างไกลกับต้นไม้ต้นอื่นเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะลุกลามไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะแล้วคือนี่คือร่องรอยการทำลายของเขานะคะ เนี่ยจะเป็นจุดแบบนี้เลย เราก็สงสัยอยู่นะจากตอนแรกอะใบชวนชมของเรานะ คือมันเขียวขจีมากเขียวขจีดีมากเลยแล้วเรามาสังเกตเอ๊ะวันสองวันมานี้ทำไมใบชวนชมออกเหลืองๆขาวๆซีดๆแปลกๆนะคะในที่สุดพอมาจ้องดูใกล้ๆอ๋อ อะไรเม็ดแดงๆแดงๆเนี่ยพอบี้ดูนะคะมันแตกเป็นน้ำสีแดงๆใช่ไหมก็โอ้โป๊ะเชะใช่เลยค่ะมันคือไรแดงที่ ทุกคนพูดถึงกันนี่เอง ค่ะแล้วเราก็เช็ดไป เรื่อยๆนะคะ เช็ดไปจนหมด ถามว่าวิธีป้องกันมีไหมวิธีป้องกันก็ ที่จริงอ่ะมันก็มีวิธีป้องกันนะคะแต่ว่ามัน ก็ยังมีเล็ดลอดนั่นแหละ ก็คือพวกนี้มันมาได้ตลอดไงคะแล้วมันมากับสายลมอะไรแบบนี้แล้วมันก็ตัวเล็กมากมันอาจจะเล็ดลอดสายตาเราไปได้ไงแต่วิธีป้องกันก็คือนี่แหละค่ะหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดมันแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้น้ำยาล้างจานเรานี่แหละฉีดทับลงไปอีกรอบนึงค่ะเพื่อไม่ให้มันมาเกาะหรือก็มาแล้วก็มากินน้ำเลี้ยงจากใบไม้ของเราได้อีกนะคะ ส่วนถ้าใช้เป็นพวกเคมีอย่างออทูสอะไรแบบนั้นน่ะมันก็ต้องฉีดบ่อยๆอะค่ะ บางทีเราก็ไม่อยากให้ต้นไม้เราโดนเคมีมากเนาะ นี่นะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสำลีหรือใบไม้นะคะใบที่มันชำรุดเสียหายลงมาเนี่ยก็แนะนำให้เอาไปทิ้งไกลๆนะคะหรือว่าเผาได้ก็เผาเลยนะเพื่อที่จะได้กำจัดมันให้สิ้นซากเลยนะคะและหลังจากที่เรากำจัดเจ้าพวกไรแดงออกไปแล้วนะคะก็นี่เลย ฉีดอีกรอบนึงนะคะ ใช้น้ำยาล้างจานเราเนี่ยแหละค่ะ ฉีดพ่นไปที่ใบอีกรอบนึง ให้เป็นสารจับใบไปเลยนะคะมันจะได้ไม่กล้ามา เกาะหรือมาดูดน้ำเลี้ยงที่ต้นไม้เราอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากำจัดไรแดงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโรงเรือนด้วย แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเนี่ยก็แนะนำให้ล้างมือนะคะ ล้างมือเช็คความสะอาดตัวเองให้เรียบร้อยให้มั่นใจว่าไม่มีพวกไรแดงเนี่ยมันเกาะติดตัวเราไป เดี๋ยวมันจะไปกระจายด้านในนะคะ เดี๋ยวขอไปล้างมือแป๊บหนึ่งเนี่ยกลุ่มอะโลคาเซียนะคะ จะเป็นอะไรที่เขาชอบมากๆเลย วิธีตรวจดูนะคะ ก็ดูบริเวณหลังใบ ดูหลังใบนะคะ ดูหน้าใบ นี่เลยวิธีฉีดนะคะ ฉีดหลังใบเลย และตอนนี้เราก็ทำการฉีดพ่นน้ำยาล้างจานเนี่ยกับ ต้นไม้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเจ้าไรแดงตัวร้ายนะคะ ที่จะมากัดกินน้ำเลี้ยงจากใบไม้ของเราเนาะสำหรับใครที่กังวลว่า ไอ้เจ้าตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยมันจะไปส่งผลอะไรกับไม้ด่างหรือเปล่า จะทำให้ใบเสียหรือเปล่านะคะ เวลาเราฉีดพ่นไปเนี่ยก็แนะนำว่าให้ผสมในปริมาณที่แบบเจือจางหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่า เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลไหมแต่ว่าจาก ที่เคยใช้ไปครั้งก่อนหน้านู้นนะคะ ที่เราเคยฉีดไปเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ก็สังเกตเห็นใบก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าพืชบางชนิดมันก็อาจจะไวกับปฏิกิริยาของ น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้เจือจางในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่เยอะเกินไปเนาะแล้วก็ ฉีดสักประมาณอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าระยะนั้นที่เราตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีไรแดงหรือไม่ค่อยมีเพลี้ยมารบกวนเนี่ยก็ไม่ต้องฉีดก็ได้ค่ะ หรือถ้ามีแต่ว่าเจอในปริมาณที่น้อยนะคะ เจอประมาณ1ต้นนะคะ1ใบอะไรประมาณนั้นที่เราสามารถบี้นะคะ บี้ทำลายมันได้เลยเนี่ยก็ใช้วิธีกำจัดแบบธรรมชาติไปเลยก็ได้ค่ะ บี้กำจัดออกไปเลยนะคะ อาจจะยังไม่ต้องฉีดน้ำยาล้างจานแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเจอในปริมาณเยอะแบบนี้นะคะ กับสภาพอากาศที่เหมาะสมในการที่พวกมันเนี่ยจะแพร่ขยายเนี่ยเราก็ต้องกันไว้ก่อนค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังเจอปัญหาเดียวกัน ก็คือเจ้าไรแดงบุกนั่นเองนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไรแดงนี้ไปได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะหาตัวช่วยที่แบบว่าชนะเลยนะคะ ก็คือกำจัดเลยโดยเป็นสารเคมีเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นพวกออทูสหรือว่าสารเคมีอื่นๆก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องหาข้อมูลการก่อนการใช้ให้ดีเนาะเพราะว่าต้นไม้บางต้นเนี่ย ก็มีราคาสูงนะคะ แล้วใบของเขาก็อาจจะไวกับปฏิกิริยากับพวกสารเคมีพวกนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ